ไอ้สัตว์วันนี้จะได้เบอร์ครับ
เสียมาชอบเพลงเต้นสิไอ้เวร
น้องครับ
อุ้ย
เออน้องครับพี่ขอเลื่อนนิดนึง เลื่อนนิดนึง พี่กลัวนะครับ
กลัว
น้องวางไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวขาน้องเนี่ยอาจจะเป็นแม่แรงได้มาค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น น้องครับนั่งคนเดียวเนี่ยมันเดียวดาย ถ้ามีพี่นั่งข้างกาย
พี่จะเลิกกับเมียพี่เหรอ
อะไรนะ เป็นผู้หญิงสวยที่ไม่น่ามีเสียงเลยนะเรา พูดมาทีน่ากลัวมาก พี่มีเมียแล้วแต่พี่เนี่ยอยากจะให้น้องเนี่ยไปนั่งกับเพื่อนๆพี่น้องรู้ไหมครับเบื่อแล้วเพลงมีงูอยากมีอยู่ตลอดชีวิตได้ปะ
พี่นี่มันน่าเบื่อนะคะ
อืม
หนูไม่เอาหรอกค่ะหน้าอย่างพี่อะใส่หัวกลับไปเถอะ
เมียพี่ก็เคยพูดกับพี่แบบนี้แหละ
แต่สุดท้าย
แล้วเป็นไง
อย่างกับจระเข้ฟัดเป็ดเลยขนกระจาย ไม่เป็นไรถ้าน้องไม่ไป ไม่ว่ากัน พี่ขอทิ้งท้ายไว้อีกหนึ่งประโยคแล้วกันเผื่อน้องจะเปลี่ยนใจเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ไอ้เหี้ยมันเอาที่เด็ดเลยอะ
เดี๋ยวที่เด็ดพ่อนี่แจ๊สสุสุราษฎร์เขาไม่มีเงาะไอ้เวน
มี
เขามีแต่หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่ง
โอเคกูแพ้พวกมึง
น้อง
ครับผมเช็คบิลเหรอครับ
เอาไอ้ออโต้ชนแก้วมาดิ
อ๋อชนแก้วแบบออโต้
เออ
จัดมา อะไรวะ ออโต้ชนแก้วเออไม่เคยเห็นเลย อ่ามาครับ
คอยอย่าโกนะเว้ย ไม่ต้องพึ่งหรอกพวกมึงอ่ะไอ้พวกหัวงู
อุ้ยมันว่าพวกเราหัวเล็ก
ไม่ใช่เราเจ้าชู้
กูอ่ะ
โอ้ชนแก้ว
เกิดคนเดียวตายคนเดียว แต่เดี๋ยวพวกมึงก็ตายคนเดียวเหมือนกัน
เออ
ผมอะไรวะมันด่าพวกเราด้วยว่ะ แขวงพวกเราด้วยแล้วเขาจะสนุกตรงไหนวะเนี่ยอยู่คนเดียวเลยแล้วพวกเราอะมาแต่ผู้ชายอะวันนี้ก็ยังไงต้องเกี่ยวขึ้นรถกลับบ้านให้ได้
เฮ้ย
โอ๊ยเหงาเว้ย
อ้าวเหงาแล้วไงเฮ้ยนี่ไงโอ้ยเหงาแล้ว
น้องเหงาแล้วครับ เหงาจริงเหรอ
จริงค่ะพี่
ครับผม
เฮ้ย
พี่ว่าของพี่พอแค่นี้ดีกว่า
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วงนี้พี่ถูกควบคุมความประพฤติ นี่จากใจ พี่ขอบายดีกว่าบายขนาดนั้น
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งนั่ง
น้อง น้องครับตัวนั้นอาจจะไม่ถึงตัวนี้พร้อมลุยครับ อุ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย มึงชนแล้วมึงก็หนีเลยเนี่ย